ถอนทิ้งนะจ๊ะทุกคนเนี่ยทุเรียนแบบ มดเขากินรากกันนะกินรากทุเรียน เนี่ยจ้ะ กำลังแตกใบอ่อนเนี่ย แต่ป้าก็ถอนทิ้งแล้วจ้ะ เพราะว่า ตอนอยู่ในอันน่ะป้าโยก เขาโยกอะนะแปลว่า รากเขาไม่แข็งแรงแล้ว ก็เลย ถอนทิ้ง เนี่ยจ้ะ ต้นเขาก็ใหญ่พอสมควรแล้ว2 ปีกว่านะ ทุเรียนต้นเนี้ย เหลือต้นเดียวแล้วจ้ะ ต้นนี้ก็ใบเขาก็สวยนะแข็งแรง เนี่ย ดึงไม่ ขยับ เลยจ้ะแต่ว่ารากเขาก็แน่นนะ เนี่ยจ้ะก็ถอนทิ้งแล้วสำหรับต้นนี้จ้ะ ก็ ปลูกไว้ต้นเดียวนะ ก็จะได้ไม่ต้องดูแลมากเท่าไหร่อะเนาะ แล้วก็ ต้นนี้ก็จะงามกว่าต้นนู้นจ้ะต้นนู้นก็ ทำท่านั่นทำท่าไม่ค่อย รอดนานแล้วจ้ะ แต่ป้าก็พยายามนะพยายามที่ว่า จะ ดูแลรักษาเขาอะ เนี่ยจ้ะมดเต็มเลย ตรงเนี้ยตรงรากตรงโคนก็เนี่ยจ้ะ เขาก็กินรากกินอะไรไป ทำให้ ทุเรียน เนี่ยป้าบำรุงไว้ก็เนี่ยแตกยอดแตกอะไร ดี แต่ว่า เขา รากเขาไม่ไหวอะเนาะ เนี่ยจ้ะก็เลย ถอนทิ้งเลย จ้ะ ก็ ไว้ต้นเดียวพอ ดูแลง่ายหน่อย ก็ ป้าก็เป็นเกษตรมือใหม่นะ ปลูกมา หลายต่อหลายต้นแล้วแต่ว่าก็ ไม่รอดหลายต้น ต้นนู้นก็คิดว่าจะรอดก็ไม่รอดจ้ะ เนาะ ตรงนี้ก็ จะดูดีหน่อย ก็ไม่แน่ก็อาจจะเอามาเสริมอีกสัก หนึ่งต้น แต่ว่าต้องขยับ ถอยไปทางนู้นจ้ะ นี่จ้ะ เสียดายเหมือนกันนะ2 ปีกว่าต้นเขาใหญ่แล้วจ้ะ ต้นเขาเริ่มโตเริ่มใหญ่แล้วน่ะ สูงแต่ว่าป้าก็ตัดยอดไปเรื่อยจ้ะ ตัดยอดให้เขาเลี้ยงกิ่งอะนะ เนี่ยเหมือนต้นนี้ป้าก็ ตัดยอดไป แล้วก็น่าจะ เนี่ยกิ่งเขา ดู กิ่งเขาก็จะโตหน่อยจ้ะ จ้ะ กิ่งก้านใบก็จะดูโตหน่อย เนี่ย ยอดนู่น ก็ เขาไม่นั่นก็ต้องถอนทิ้งจ้ะ เนี่ยจ้ะ รากเขา นั้นยังออกไม่หมดอ่ะยังถอนออกไม่หมดอ่ะรากแก้วก็ยังอยู่ ข้างในนู้นนะจ้ะใน หลุมปลูกนะจ้ะ อันนี้ก็ ถอน ทิ้งไป นะจ๊ะ ก็บำรุงใบเขา ก็เริ่มงามแล้วนะเนี่ยเริ่มแตกกิ่งแตกอะไร จะได้เหมือนกันแต่ทุกคนกว่าจะปลูกมาได้2 ปีนะ2 ปี2 ปีกว่าแล้ว ก็ แต่รากเขาไม่ไหวแล้วจ้ะรากทุเรียนอ่ะ เนี่ยดูทุกคน เสียดาย แต่ก็ต้องถอนทิ้งจ้ะทุกคน เพราะว่ามด มันทัน มดมันกินหญ้า <laughs> มดไม่ใช่กินหญ้าทุกคน กินรากจ้ะรากทุเรียนรากทุเรียนเนี่ย แรงแต่เช้าแล้ว มดปัญหาเรื่องมดเนี่ย ทำรังอยู่ที่ หลุมทุเรียนเนี่ยจ้ะ ถอนทิ้งดีกว่า จอบขุดรอบโคนจ้ะทุกคน แล้วก็จะได้ทำเป็นโคนต้นนู้นนะจ๊ะต้นทุเรียนต้นนู้น เดี๋ยวจะใช้ปูนขาวมาโรยจ้ะ ปูนขาวโดโลไมต์ นำมาโรย เนี่ยรอบๆที่ว่า ป้าได้ขุดเอาไว้จ้ะ นำปูนขาวมา โรยรอบโคนนะทุกคน ปรับสภาพดินนะ ข้างล่างอาจจะเป็นเชื้อราก็ได้ ป้าก็ ไม่รู้นะ ก็เรียนรู้ไป ก็เสียดายเหมือนกันจ้ะเนี่ยจ้ะ เราจะทำโคกทำอะไรให้ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจ้ะ เหลือต้นเดียวแล้วตรงนี้ แล้วก็ ดีกว่าไว้นะเพราะว่าเลี้ยงไปก็ ข้างล่างเป็นรังนก รากเขาก็ดูไม่นั่นแล้ว รากเขาก็ดูไปไม่ไหวแล้วไง เนี่ย รากเขาไปไม่ไหวแล้วจ้ะ รากเขานั่นแล้ว รากเขาไม่ กินอาหารแล้วจ้ะเนี่ยแบบเนี้ยไม่เดินละ โยกไปโยกมาเวลา เรานั่นนะจ้ะนี่จ้ะ มดมาทำรังตรงนี้ ป้าใช้วิธี ใช้น้ำเกลือ น้ำซันไลต์บ้างแล้วก็ ผสมน้ำ ราดก็ยังไม่ ไป ทุเรียนไปก่อนจ้ะ <laughs> จ้ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะก็มา ชมว่า มาถ่าย คลิป ถอนต้นทุเรียนทิ้งจ้ะทุเรียน2 ปีกว่า ทิ้ง เลี้ยงไว้ต้นเดียวพอ สำหรับทุเรียนคู่สองต้นนี้ก็เหลือเป็นทุเรียน ต้นเดียว ทุเรียนต้นเดียว จ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะทุกๆคนทุกๆกำลังใจ Thank you thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย